มาแล้วนะครับมาแล้ว ชุด ขึ้นลงนะฮะ ล้อขึ้นลง เวลาจอดนะครับ เวลาขับขี่จะได้สบายนะครับมาแล้วนะครับ สุนามิได้ทำขึ้นมาแล้วนะฮะ ลูกค้าคอยติดตามชมนะครับ กันล้มนะครับกันล้มไฟฟ้านะครับตัวนี้ จะเป็นเซ็นเซอร์ตัดนะครับเพื่อที่จะ ให้ขึ้นให้ลงนะฮะ แล้วก็ไม่เสียอาการอะไรเงี้ยนะครับเรากำลังทดสอบอยู่นะฮะ ทำยังไงเพื่อที่จะให้ดีขึ้นหรือว่าขับ smooth ขึ้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราเอามาสร้างนี้นะครับมันจะเป็น แขนนะครับ2 step นะฮะ ยกขึ้นยกลงอย่างแข็งแรงนะครับของเราจะเป็นเหล็กหล่อนะครับปั๊มมาอย่างดีเลยนะฮะ แล้วก็เป็นมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์มีเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเจอสูงต่ำมันก็สามารถค้ำให้ได้ นะครับ อีกด้านหนึ่งลงอีกด้านหนึ่งสูง ก็สามารถทำได้ในตัวของมันเองนะฮะ ของมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับรองรับอยู่นะฮะ เราสร้างขึ้นมาวงจรของเราสร้างขึ้นมาเองนะครับสุนามินะฮะ ตอนนี้เรากำลังทดสอบอยู่นะครับถ้าลูกค้ายังไงก็ คอยติดตามไปนะครับเรื่อยๆ สำหรับคันนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะ เสร็จภายในเร็วๆนี้นะฮะ พอเสร็จแล้วของเราจะทำให้สวยงามด้วยนะครับมีฝาครอบนะครับเป็นไฟเบอร์กลาสนะฮะ แล้วก็ เก็บ รายละเอียดทุกจุดนะครับเพื่อที่ให้สวยงามด้วยแล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะครับ
แหมทางขวาก็ได้ <laughs> เออว่ะต้องไม่กลัว ถ้ายิ่งช้ายิ่งกลัว
โอเคนะครับอย่างสวยงามนะครับเวลาจอดนะฮะก็มีอาการนิดนึงนะครับ เราต้องขับให้ชินก่อนนะฮะตอนนี้เราทดสอบอยู่นะครับ แล้วเราจะแก้ไขนะครับไม่ให้มันมีอาการเวลาจอดนะครับ คือไม่ให้เสียอาการนะครับเวลาจอดมันถึงจะ smooth นะครับทุกอย่างต้อง smooth ไปตามนั้นนะฮะตอนนี้ เป็นการทดลองของเรานะครับ